ป๊อปคอร์น
หืมนี่หยัง
สังเกตเห็นผู้ใดลักกินขนมบ่
ขนมหยังอยู่ไสบ่เห็นนะ
บ่เห็นวัดตินี่แหม่ นี่ ได้ยินบ่มาเบิ่งดูเนี่ยใส่เบิ่งดู โอ้พุ่นน่ะจกกินแหม่โอ้ยแกะเปลือกออกแล้วจกกินพุ่นน่ะโอ้นี่ตกแตกดอกนี่ โอ้ จกกินไปคำหนึ่งแหม่นี่นี่ ฮะ กินไปคำหนึ่งแล้วก็สิบ่แซ่บก็สิย่างหนีอันตัวเบิ่งทรงอ่ะ ฮะ ถามดูผู้ใดเฮ็ดเอา มานี่ นั่นทำเป็นบ่สนใจอีก ปั๊บ
อืมอืม
ป๊อปคอร์น
นี่หยังอ่ะ
นี่แหม่
ไส
นี่ผู้ใดจกกินนี่
โอ้ยบ่ได้กินเด้อ
อย่าตัว
ว่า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 ไปถามไอ้พวกนี้พุ่นไป
เอาบ่ได้อยู่นำกันติ
มาหันอยู่อยู่แต่ว่าเห็นมันแล่นขึ้นไปทางเฮียนพุ่นไปถามมันเบิ่ง
ใส่ล่ะพวกนี้อยู่ใส่ล่ะบัดนี้ พวกนี้
ค่ะ
พวกนี้ อ่าขึ้นไปบนบ้านมานี่สิ
มีอะไรเหรอคะ
มีใครกินไหมเนี่ย
ไม่มีใครกินเลยค่ะ
อ้าวไม่กินแล้ววิ่งหนีทำไมอ่ะ
โอ้ยมันก็ต้องหนีแล้วนะมันเป็นคนเฮ็ดตกนะ
พี่ป๊อปวิ่งไล่นี่ทำไมล่ะ
ใส่เบิ่งดูโอ้ยแม่บ่ได้กิน แม่บ่ได้กินแม่บ่ได้กิน
มันคือตกลงมาสะได้วะ
อีพวกนี้โดดขึ้นโต๊ะ
พี่ป๊อปนั่นแหละไม่ระวัง
ต้องเฉลยให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าจริง ๆ แล้วน้องแมวไม่ได้กินนะครับ ทุกคนอันนี้เป็นเพียงคอนเทนต์ทำสนุกๆนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับมันร่วงลงมาเพราะสองแสบวิ่งไล่กันนะครับแล้วผมก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแค่นั้นเอง ส่วนเป็นร่องรอยที่อาจจะเป็นร่องรอยการกินจริง ๆ ก็เป็นน้องอาร์ตี้แอบกินนะครับผมโอเคนะ ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่กังวลกันนะครับ